งานนี้ต้องบอกเลยว่ามวยจบแต่ว่าคนดูไม่จบค่ะสำหรับการเจอกันระหว่างทางด้านตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม กับโจณัฐวุฒิในโปรแกรมมวย วัน หนึ่งหกเจ็ด ซึ่งผลการชกในศึกนี้ค่ะทางด้านตะวันฉายสามารถชนะโจและป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทไว้ได้สำเร็จแต่หลังจากการจบแข่งขันต้องบอกว่ากลายเป็นกระแสดราม่าร้อนระอุในวงการมวยเลยค่ะสำหรับผลการแข่งขันของทั้งคู่ที่ทำเอาแฟนมวยนั้นเดือดกว่านักมวยค่ะบอกว่าชัยชนะครั้งนี้ค้านสายตาคนดูแบบสุดๆรวมถึงค่ะมันมีควันหลงต่างๆมากมายทั้งเรื่องของอาการของตะวันฉายหลังรู้ผลว่าตนเองชนะและบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงค่ะผู้ก่อตั้งประธานและ ซี อี โอ One Championship ที่ออกมาบอกค่ะว่าส่วนตัวเนี่ยเขาก็คิดว่าคุณโจน่าจะเป็นผู้ชนะและพร้อมให้คู่นี้รีแมตช์เป็นรอบที่สามอีกครั้งที่ประเทศสหรัฐอเมริกาท่ามกลางบรรดาแฟนมวยหลายๆคนค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์เสียงแตกออกเป็นทั้งสองฝ่ายค่ะในขณะที่ทางด้านโจณัฐวุฒิค่ะก็ได้ออกมาเปิดใจหลังพ่ายกับตะวันฉายค่ะว่าวันนี้คิดว่าทำผลงานออกมาได้ดีมากๆส่วนเรื่องผลการตัดสินตนเองไม่ได้มีปัญหาอะไรพอทำงานจบก็ชวนทีมงานไปฉลองไม่มีใครเศร้าเพราะเราเป็นกลุ่มคนคิดบวกเราเป็นคนรักสงบส่วนที่มีเรื่องดราม่าหลังจากจบเกมที่มีเสียงโห่ส่วนตัวคิดว่าเป็นความคิดใครความคิดมันแต่ผู้มีอำนาจสูงสุดก็คือกรรมการส่วนเสียงโห่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรไปโห่ไล่น้องกันเพราะน้องเขาทำเต็มที่แล้วน่าจะให้กำลังใจเขามากกว่าส่วนตัวตนเองก็เป็นแฟนคลับน้องมาหลายปีแม้จะขึ้นชกกันเต็มที่แต่เขาเป็นนักกีฬาที่ผมชื่นชอบ และล่าสุดค่ะทางด้านวันฉลอง พี เค แสนชัยมวยไทยยิมค่ะนักมวยรุ่นพี่ค่ายเดียวกับทางด้านตะวันฉายได้ออกมาโพสต์รูปภาพของตะวันฉายค่ะพร้อมกับได้มีการระบุข้อความว่านักมวยทั้งคู่ต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วครับสุดยอดทั้งคู่ต่อด้วยการโพสต์รูปภาพที่ทางด้านคุณตะวันฉายค่ะไหว้คุณโจณัฐวุฒิและทางด้านคุณโจณัฐวุฒิเนี่ยก็ไหว้คุณตะวันฉายหลังจบจากการแข่งขันนะคะโดยทางด้านวันฉลองค่ะได้โพสต์ข้อความว่าคนที่ดราม่าอย่าลืมนะครับว่าตัวนักมวยไม่ได้ผิดอะไรนักมวยเขาทำหน้าที่เต็มที่ทั้งคู่แล้วสุดยอดทั้งคู่แล้วครับกำลังใจสำคัญที่สุดและก็ได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์ค่ะหลังจากที่มีกระแสดราม่าต่างๆนานาโดยเขาได้บอกว่าคอมเมนต์กันแบบพอดีพองามครับรู้ว่าทุกคนอยากให้คนที่เชียร์ชนะเอาแบบพองามนักมวยเขาเต็มที่ทั้งคู่แล้วเป็นกำลังใจให้น้องซึ่งงานนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ทางด้านคุณวันฉลองค่ะเขาโพสต์เนี่ยก็มีแฟนๆค่ะต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งทางด้านตะวันฉายแล้วก็โจณัฐวุฒิกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์